มีภาคีเครือข่ายกัลยาณมิตรพิชิตโควิดน่านครับออกช่วยเหลือพี่น้องประชาชนหลังจากได้รับประสบเหตุอุทกภัย ไปที่บ้านป่าแพะครับอำเภอเวียงสาจังหวัดน่านนะครับที่ตำบลแม่คะนิงด้วยกัน แกนนำทางด้านของวัดมิ่งเมืองพระสุนทรมุนีรองเจ้าคณะจังหวัดน่านนะครับมอบหมายให้นายสุเมธสายสูงประธานมูลนิธิพระหลักเมืองน่านวัดมิ่งเมืองและคณะนำเครื่องอุปโภคบริโภคละครับช่วยเหลือพี่น้องประชาชนผู้ได้รับผลกระทบจากน้ำป่าไหลหลากที่บ้านป่าแพะ อำเภอเวียงสาจังหวัดน่านหลังจากลำน้ำแม่คะนิงลดลงนะครับกลับเข้าสู่ภาวะปกติแล้วนำเข้าสารอาหารแห้งพร้อมกับหน้ากากอนามัยไฟฉายไฟแช็กและเทียนไปมอบให้กับประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อนโฟกัสเลยนะครับประมาณ10หลังคาเรือนเพราะว่าถูกน้ำป่าไหลหลากด้วยความรวดเร็วโชคดีครับไม่มีผู้ที่บาดเจ็บและเสียชีวิตแต่อย่างไรนะครับแต่จะมีข้าวของที่เสียหายไปกับกระแสน้ำเท่านั้นเองนะครับ
ค่ะ ค่ะทางด้านของนายสุชาติสายสมแล้วก็ชาวบ้านผู้ที่ได้รับความเสียหายก็กล่าวว่าขอบคุณมากนะคะสำหรับที่มีหน่วยงานแล้วก็มีหลาย ๆ ภาคส่วนเข้ามาให้ความช่วยเหลือตนเองแล้วก็เพื่อนบ้านที่ถูกน้ำป่าพัดนะคะส่วนเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อช่วงเช้าของวันที่ 21 สิงหาคมนั้นน้ำเนี่ยมาเร็วมากค่ะคุณท่วมอยู่ประมาณ
ครับ
2 ชั่วโมงด้วยกันนะคะแต่ก็หลังจาก 2 ชั่วโมงไปแล้วก็หายส่วนด้านของความเสียหายค่ะ บ้านของในบ้านเนี่ยนะเขาบอกว่าหลุดลอยไปกับน้ำหมดเลยพัดไปกับน้ำหมดเลยค่ะคุณ
ครับกระแสน้ำมาค่อนข้างจะเร็วและแรงและช่วงเวลาอันสั้นดังนั้นจะทำให้สิ่งของอย่างแรกนะครับถ้าเกิดผู้ที่ประสบอุทกภัยที่หลายๆพื้นที่ที่ผมประสบและไปพูดคุยนี่ก็คือว่าหนึ่งน้ำมาเร็วมาแรงเราไม่สามารถยกของทั้งหมดไปได้เพราะหมดแรงซะก่อน
ไม่เหลืออะไรเลย ค่ะ ค่ะ
บางทีได้ตู้เย็นแต่ก็ลืมตู้เสื้อผ้า
ค่ะ
บางทีได้ตู้เสื้อผ้าแต่ลืมตู้รองเท้าเพราะว่าพอน้ำมาเสร็จปุ๊บกลับมาอีกทีเนี่ยระดับน้ำมันสูงขึ้นเร็วมาก